ครับวันนี้ผมก็มาเปิดตัวสมาร์ทโฟนครับ แซด ที อี Axon เซเว่น ครับ
ในฐานะพรีเซนเตอร์ด้วย
เป็นไงฮะกับเป็นพรีเซนเตอร์
ในฐานะพรีเซนเตอร์ครับก็มีโอกาสได้ลองใช้ครับก็เป็นเพื่อนคู่ใจรู้ใจคนใหม่ครับที่ผมพกพาไปทุกที่เลยครับไม่ว่าจะไปกองถ่ายไปถ่ายหนังอะไรเงี้ยครับก็คือเขามีระบบเสียงระดับโลกเลยครับซึ่งเป็นระบบเสียง
เรามีโอกาสได้ลองใช้หรือยัง
surround ซึ่งโอลองใช้แล้วก็ติดใจมากๆเพราะว่าเสียงเนี่ยไม่ต้องมีลำโพงไม่ต้องอะไรเลยครับเพราะว่าลำโพงเขาเนี่ยสุดยอดแล้วใส่มาถึงสองตัวครับ
ภาพด้วยภาพด้วยโอ้ภาพเป็นไง
ชอบฟังก์ชันนี้มากๆครับแล้วก็คือดูหนังฟังเพลงอะไรเนี้ยสุดยอดเลยครับแล้วก็มันมากๆได้อรรถรสครับแล้วอีกอย่างหนึ่งคือฟังก์ชันต่างๆก็ใช้ง่ายครับแล้วก็อย่างจะ ปลดล็อกเข้ามือถืออะไรเงี้ยก็ง่ายใช้ระบบเสียงสั่งก็ได้ครับแล้วก็ ดีไซน์ของตัวตัวสมาร์ทโฟนเองก็สวยงามมากครับแล้วก็เป็นดีไซน์ระดับโลกนะครับไม่มีรอยต่อเลยซึ่งโอชอบมากๆแล้วก็บางเบาพกพาง่ายครับผม
ฝากซะหน่อยโอ้
หน้าจอเป็นโฟร์ เค ด้วยโก้
ครับจริงๆแล้ว แซด ที อี เขามีอยู่แล้วที่ที่ประเทศจีนครับแต่ว่าโอเองก็ เคยมีโอกาสได้ลองใช้ตอนตอนไปทำงานที่จีนอะไรเงี้ยครับแต่ว่าพอ มาเปิดตัวก็ได้ได้เป็นพรีเซนเตอร์ก็รู้สึกดีใจครับประทับใจเป็นเกียรติมากๆที่ได้ได้รับหน้าที่นี้ครับ
อืมฝากหน่อยโอ้มีโปรโมชั่นเยอะแยะมากมายเลยตอนนี้
ครับผมก็ฝากไว้ด้วยครับสำหรับ แซด ที อี Axon เซเว่น นะครับก็โอแนะนำเลยครับสำหรับคนที่ ชอบดูหนังหรือฟังเพลงอะไรเงี้ยพลาดไม่ได้เพราะว่าระบบเสียงเนี่ยระดับโลกเลยนะครับเป็น ระบบเสียงที่เป็น surround ด้วยก็ฝากไว้ด้วยครับแล้วก็อีกอย่างนึงคือ คนที่ชอบถ่ายรูปกล้องกล้องหลังเนี่ยก็มีความชัดถึงยี่สิบล้านพิกเซลนะครับโอลองถ่ายติดใจครับถ่ายทั้งวันเลยครับเพราะว่าชัดไปหมดครับตอนนี้ครับผม
อ่าเอาโอ้ค่ะ
โอ้ทราบเรื่องพี่โก้แล้วใช่ไหมคะ
ทราบครับ
อืมค่ะ
ก็
ทราบข่าวแล้วเองเป็นไงบ้าง
ก็รู้สึกเศร้าครับแล้วก็โอ้รู้สึกเสียใจครับที่ในในในข่าวที่ได้รับข่าวนี้ก็ต้องยอมรับว่าตอนแรกก็ช็อกครับที่เออมีข่าวนี้ออกมาอะไรเงี้ยไม่คิดว่าเออพี่เขาต้องจะไปเร็วขนาดนี้อะไรเงี้ยก็ก็ยังก็รู้สึกเสียใจมากๆครับมีโอกาสโอ้ก็โอ้ก็จะถ้ามีว่างโอ้คุยกับผู้จัดการว่าเดี๋ยวคงจะไปเคารพศพพี่โก้อะไรเงี้ยครับแล้วก็แต่เบื้องต้นก็จะส่งเรื่องของเอ่อพวงหรีดอะไรเงี้ยไปก่อนครับ
เออกับในข่าวเองมันมีเขียนว่าแบบเออเขาอยากให้เราไปกับสายป่าน
อ๋ อ ผมผมผมก็ไม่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 ได้ซีเรียสครับคือยังไงผมก็ตั้งใจไว้อยู่แล้วถ้าผมมีเวลาว่างผมจะไปให้ได้ครับ
คือเราไม่ได้ติดใจอะไรยังไงกันแล้ว
ไม่ไม่มีอยู่แล้วครับคือก่อนเอ่อตอนที่ยังคุยกับพี่โก้อยู่ก็ก็ก็คุยกันดีอะไรเงี้ยก็ก็ขอโทษขอโพยมันจบไปเป็นหลายสิบปีแล้วครับครับผม
ระยะหลังๆนี่มีโอกาสได้คุยหรือได้เจอกันบ้างไหมฮะ
ไม่ไม่ได้เจอครับเพราะว่าต่างคนก็ต่างทำงานอะไรเงี้ยแล้วก็คงโอก็อยู่กองละครก็ไม่มีโอกาสได้เจอครับ
เรามีโอกาสทราบข่าวข่าวเขาบ้างไหมว่าเขาเคยป่วยหรือว่าอะไรอย่างนี้มาก่อน
ไม่ทราบเลยนะครับก็ก็ไม่ไม่ไม่เคยทราบเลยว่าเขาป่วยหรือว่าเป็นเป็นเป็นโรคประจำตัวอะไรอย่างเงี้ยผมผมไม่ไม่ไม่เคยได้ยินครับ
ความพูดถึงความประทับใจกับผู้จัดการคนนี้หน่อยอดีตผู้จัดการ
อืมอดีตผู้จัดการ
ก็ก็ก็คือเจอกันตั้งตั้งนานแล้วครับตั้งแต่สมัยผมเด็กๆเริ่มไป casting อะไรเงี้ยครับผมอืม
ความประทับใจที่มีต่อเขาเออเป็นเรื่องอะไรบ้าง
เขาเขาก็เป็นคนเป็นคนน่ารักครับเป็นคนคนดีคนหนึ่งเลยครับเป็นพี่ที่ผมเคารพคนหนึ่งเลย
แต่เบื้องต้น คือเราอยากจะพูดอะไรยังไง
ก็ขอ ก็ขอให้พี่โก้ไป ไปสู่สุคติอะไรเงี้ยครับแล้วก็ขอให้เอ่อ คือขอให้ไม่ต้องเป็นห่วงทางนี้อะไรเงี้ยขอให้ขอให้พี่โก้ไปดีๆครับ
แต่ว่าเบื้องต้นโอ้ยังไม่ทราบว่าจะไปสะดวกไปวันไหนอะไร
ใช่ครับเบื้องต้นโอยังโอยังบอกวันไม่ได้นะครับแต่ว่าก็เบื้องต้นก็ก็กับกับพี่ๆก็จะส่งพวงหรีดอะไรเงี้ยไปก่อนอยู่แล้วแล้วก็ถ้าโอมีวันว่างคิวว่างอะไรเงี้ยโอก็จะไปให้ได้ครับ
อืมมีโอกาสได้คุยกับสายป่านบ้างไหมคะ
ได้คุยครับได้คุยป่านก็เป็นคน message มาบอกผมอะไรเงี้ยเรื่องข่าวก็ช็อกอะครับต่างคนก็ต่างช็อกอะไรเงี้ยเรื่องนี้
อืมกับป่านเองเรามีถามเขาไหมว่าเออเขาจะไปวันไหนหรือเปล่าหรือยังไงได้ไปพร้อมกัน
ป่านป่านเขาไม่ได้บอกครับคือป่านเองก็ยุ่งเหมือนกันอะไรเงี้ยก็ก็เบื้องต้นก็จะจะก็ถามกันว่าเออเขาอยู่ที่วัดไหนเพราะว่าพี่โก้เขาเป็นคนคริสเตียนด้วยอะไรเงี้ยก็ก็ลองเช็คกันอยู่ว่าอยู่ที่ไหนอะไรเงี้ยครับ
อันนี้ทราบแล้วใช่ไหมคะว่าอยู่ที่ไหน
ตอนนี้ทราบแล้วครับ
ถามงั้นถามว่าไปจีนนะเป็นไงบ้างฮะ อ่ะจบเรื่องเรื่องไปจีนเป็นไงบ้างไปจีน
อ่าเรื่องไปจีนเห็นว่าแฟนคลับยี่สิบอะไรนะต้องจ้างการ์ดตั้งยี่สิบชีวิตป้องกันจักรแลเราที่เหงา
ครับ เออ
อะไร
อ่ะแปล
มีมีด้วยเหรอครับ
มี
ที่มาเป็นไงบ้าง
ก็ไปที่จีนก็ดีครับพี่ก็สนุกดีครับพอดีผมไปงานเล็กๆน้อยๆอะไรเงี้ยครับก็เอ่อพอดีเขาเดินเข้าไปในเมืองอะไรเงี้ยครับแล้วแฟนคลับเขาก็มารุมมันก็เลยเดินไม่ค่อยได้ครับ
อืมแฟนคลับยังแน่นอยู่เหมือนเดิมทุกวันนี้
ที่จ้างการเยอะ
ก็อยู่ครับก็เป็นน้องๆเป็นเด็กๆอะไรเงี้ยครับ
อืม
แต่ว่าโอ้ไปทุกครั้งก็ต้องมีการ์ดที่แบบว่าเยอะ
มีการ์ดครับผม
มันเยอะไหมคะโอ้มันเยอะกี่คน
มันเยอะขนาดนั้น
ก็เยอะครับพี่แต่บางวันบางวันคือการ์ดก็มาแต่แฟนคลับเขายังไม่มาก็มี มาไม่ตรงกันอะไรเงี้ยวันวันที่แฟนคลับมาการ์ดไม่อยู่อะไรเงี้ยเออมันก็แล้วแต่วันครับพี่
อันนี้เป็นกาดอืม
ก็ก็เป็นการ์ดไม่ไม่โอ้ไม่ได้จ้างครับเขาก็เป็นทีมงานทีมงานเขาจ้างครับพี่ครับ
อ๋อ เออเรา
ไปกี่วันฮะพี่โก้ที่ไปจีนมาเที่ยวนี้
ครับ
ไปไปมากี่วันฮะ
ผมไปสองวันเองครับไปแป๊บเดียวกลับแล้วครับ
เออ เวลาแบบเดินพร้อมกาดเรารู้สึกเกรงๆไหมว่ามันมันมันจะดูยิ่งใหญ่อะไรขนาดนั้น
ก็จะก็นิดนึงครับเราก็จะเขินๆอยู่ทุกครั้งครับแต่ว่าก็เราก็เออโอเคมันเป็นหน้าที่เขาเพราะว่าไม่นั้นเดี๋ยว
ไม่เห็น
เอ่อถ้ามันเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นมามันก็อาจจะแบบมีข้าวของเสียหายซึ่งมันเคยเกิดขึ้นแล้วอะไรเงี้ยครับผมก็เลยเข้าใจว่าทำไมต้องมีพวกพี่เขาอะไรเงี้ย เพราะน้องๆเขาก็เบียดเบียดกันชนหม้อไหอะไรร่วงแตกกันหมดอะไรเงี้ยเราก็ระวังครับอืม
เขา
อ๋อมันเคยเกิดเรื่องไปแล้ว
คนอื่นที่ไม่ใช่แฟนคลับเขาตื่น
ไม่ใช่พี่ ทำอาหาร
เออคนอื่นที่ไม่ใช่แฟนคลับเราก็ตื่นตกใจไหมครับเหมือนว่าโอ้เป็นคนสำคัญแล้วต้องมีบริการดไปหุ้มล้อมขนาดนั้น
เออ บางคนเขาก็รู้จักว่าเขาเคยดูหนังไทยเราอะไรเงี้ยสิ่งเล็กๆรักแห่งสยามพี่มากอะไรเงี้ยเขาก็เคยดู
เรากลัวคนจะมองว่าแบบเออเราแบบเป็นซุปตาเข้าไม่ถึงเอออะไรเงี้ย
เรื่องเยอะอะไรเงี้ยพี่ ผมไม่ได้จ้างเลยพี่พี่เขาจ้างเพราะว่ามันมันก็ปกตินะครับพี่ไม่ว่าจะโอ้จะไปจีนหรือว่าไปฟิลิปปินส์ไปประเทศไหนเขาก็ต้องมีการ์ดขนาดเราอยู่เมืองไทยก็ต้องมีพี่ๆการ์ดคอยแนะนำเดินนำเรา
เป็นมาตรฐาน
ว่าเราทำงานต่างประเทศกันต้องแบบระดับสิบยี่สิบ
ไม่เกี่ยวครับมันแล้วแต่สเกลของงานมากกว่ามันไม่ได้ไม่ได้เกี่ยวว่าเอออยู่ที่ไหนอะพี่ อย่างถ้าแบบไปเปิดตัวหนังอย่างเงี้ยถ้ามันเยอะมากเขาก็ต้องกาดห้าคนก็เอาไม่อยู่อะครับเด็กเป็นร้อยอย่างเงี้ยเออเราเราเขาก็ต้องช่วยดูสเกล
แต่เราไม่ได้เคยแบบขอเองหรือแบบอะไร
ไม่เคยพี่ไม่เคยแต่เคยมีครั้งหนึ่งก็ไปก็มีกาดเยอะมากเยอะกว่าสามสิบอีกมาเป็นร้อยเลยพี่แล้วผมก็เออเยอะมากอะไรเงี้ยพอเดินไป มีแฟนคลับอยู่สามคนแต่การการการผมมาร้อยหนึ่งอะไรเงี้ยผมก็โอ้โหมันไม่ค่อยสเกลเขาคำนวณมาไม่ดีอะไรเงี้ยแต่พอไปสักพักโอ้มาเยอะจริงผมว่าอ๋อเข้าใจอะไรเงี้ย